สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเอเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการเพิ่ม bb collaborate นะคะ เข้าไปในวิชาใน Moodle นะคะ ซึ่งอาจารย์ทุกคนก็น่าจะต้องได้ใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ของ My Classroom นะคะ ที่คณะเภสัชศาสตร์ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ล็อกอินเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูเป็น step ไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นขั้นตอนให้นะคะ เมื่อเข้ามาที่เว็บเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะไปที่รายวิชานะคะ รายวิชาที่เราจะดำเนินการนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะทำเป็นของวิชาที่ตัวเองสอนนะคะ ก็คือในวิชา Advanced Pharmacoc นะคะ ในวิชา Advanced Pharmacoc พอเราเข้ามาแล้วค่ะ เราก็ turn edit on นะคะ พอ turn edit on เสร็จแล้วเราลองไปดูนะคะ ก็คือตอนนี้อันนี้ก็คือที่สร้างไว้แล้วใช่ไหมคะ นี้เรามายกตัวอย่างนะคะ สมมุติเราจะสร้างที่ topic ที่ สี่ นะคะ ก็ไม่แก้ topic แล้วกันนะคะ วิธีการทำ bb collaborate ก็ง่ายมากนะคะ เข้าไปที่ add activity and resource นะคะ มาเลือกที่ collaborate นะคะ แล้วก็กด add นะคะ พอกด add เรียบร้อยแล้ว เราก็ตั้งชื่อนะคะว่าเป็น เหมือนกับที่เราจะสอนยกยกตัวอย่างเช่น topic สี่ bb นี่นะคะ description ไม่ใส่ก็ได้นะคะ มาที่วันเวลาที่จะสอนนะคะ สมมุติว่าเป็นวันนี้ ตอนนี้เวลาเริ่ม สิบเอ็ด โมงแล้วกันนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาระยะเวลาในการสอนนะคะ เลือกได้เนาะ ทีนี้ถ้าเอาตามนี้ก็สูงสุดที่ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที แต่ว่าปกติเราก็ใส่ duration of course ไปนะคะ ซึ่งมันก็จะอัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะสอนเสร็จนะคะถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่ม guest เข้ามา ซึ่งเขาไม่มีรหัสล็อกอินเข้ามาแบบปกติใช่ไหมคะ แต่เราสามารถส่งลิงก์ให้เขาเข้าได้ก็คือกด allow collaborate guest access นะคะ ก็จะสามารถส่งลิงก์ให้กับคนที่เราเชิญเข้ามาได้นะคะ ซึ่งเราจะเชิญเขามาเป็นอะไรก็เลือกฟังก์ชันนะคะ participant presenter หรือว่า moderator นะคะในที่นี้คือไม่ไม่เชิญแล้วกันนะคะ ถ้าไม่เชิญก็ติ๊กออกนะคะ ไม่เชิญใครเข้ามาเนาะอ่ะทีนี้ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ นี่แล้วแต่อาจารย์ว่าอาจารย์จะตั้งไหมนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ตั้งที่ตัวเองตั้งก็จะเป็น activity completion ทีนี้ตั้งอันนี้ก็เพื่อที่จะเหมือนกับไปตาม track นิสิตอะค่ะว่าเขาเข้ามาเขาเข้าเขาเข้ามาเรียนใน bb collaborate ไหมนะคะ ก็ถ้าจะตั้งอันนี้ก็ไปเลือกที่ show activity ตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกว่า student must Launch Collaborate Session นะคะ อ่าซึ่งถ้าเราเลือกแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ report ของนิสิตทีหลังได้นะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็ save and return to course นะคะ คราวนี้ก็มาดูก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์สีม่วงๆไอคอนแบบนี้ก็คือมี bb collaborate เรียบร้อยนะคะ ซึ่ง schedule คือวันนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ duration of course นะคะอ่าเราก็กดลองกดลิงก์เข้าไปดูนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปตอนนี้ก็คือสามารถที่จะเริ่มเห็นว่ามัน active แล้วนะคะ เพราะว่าแม้ว่าเราจะตั้งที่ สิบเอ็ด โมงตรงนะคะ แต่ว่าเขาจะอนุญาตให้เราเข้าก่อนได้นะคะอ่าน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีที่จะให้เราเข้าก่อนได้นะคะ ซึ่งพอเราเข้าไปแล้วเราก็กด join session นะคะอ่าฮะหลังจาก join session แล้ว มันก็จะ start ตัวโปรแกรมนะคะ ที่จะเข้าสู่ห้องเรียน bb collaborate ซึ่งขั้นตอนการใช้ bb collaborate ก็จะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่แยกจากการทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปติดตามในคลิปที่เป็นการใช้ bb collaborate ต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ